เดี๋ยวมาดูพี่ชายอวยพรน้องสาวนะคะว่าพูดว่าอะไรเราให้แล้วแบบรอบรอบรอบอ้าวพูดอะไรวะไม่ได้ยินเลยพูดดังๆเบียร์พูดดังๆดังนานนะเอี๋ยอย่ามีเมียน้อยเพิ่มมีคนเดียวดีแล้วมันชอบใช้กำลังมองหน้า มองหน้าเอก่อนพูดเดียวตอกไป้ไว้พอลอกสาวนะมอกว่ามือข้างวางอยู่มือข้างว่างะมาดูคุณแม่นะนะแม่มาหน่อยมาหน่อยเดียวมีปัญหาไหม บรรยากาศวันนี้นะคะก็เป็นไปด้วยญาติพี่น,นอ้องเยอะแยะมากมายก็ยิ่งได้ใใกับน้องสาวด้วยจริงๆก็ไม่รู้เมื่อไหร่จะถึงงานเรางานเราสองคนเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ในโสดในโสดไม่แตนะ่งรอถ้าเราใช้มาขออยู่